จริงๆนะ อันนี้เองเสียศูนย์ไม่ควรออกมาพูดอะไรมากมายหรอก ผมเชื่อว่าถ้าเงียบๆไปจะดีมาก จริงๆผมผมจะ มันมันมันก็เป็นเรื่องน่าเกลียดเนาะ เรื่อง หมู่บ้านนี้มีคนตายกี่คนคนหนึ่งสองคนเนี่ย มันเป็นเรื่องน่าเกลียดที่ ที่ เสียศูนย์เอาออกมาพูดนะแยกให้เห็นชัดเจน การไปช่วยงานศพมันเป็นเรื่องปกติ คนเฒ่าคนแก่ล้มหายตายจากไปมันเป็นเรื่องปกติ เขาไม่อยู่ดีๆแล้วไปร่วมงานศพเลย แต่ปัญหาคือลูกมึงลูกมึงหายไป ลูกมึงหายทุกคนช่วยตามหา ทุกคนทุกคนช่วยตามหา ตามหาลูกมึง นั่นแหละปัญหา <coughs> มึงจะไปทวงว่าเฮ้ย มึงเคยไปช่วยงานศพคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้เหรอ มันไม่มีใครเขาเอามาพูดหรอก เออมันไม่มีใครเอาเรื่องพวกนี้มาพูดหรอกว่าให้ช่วยเคยช่วยงานศพเท่านั้นเท่านี้ เออ ใครมันจะ ออกมาพูดขนาดนั้น มึงแค่ปี๊ดแดกไง แต่ในความรู้สึกของผมคือ ปัญหาเนี่ย มันอยู่ในสมองมึง ใครมีงานศพญาติพี่น้องหรือชาวบ้าน อยู่ในหมู่บ้านนั้นก็จะมีการไปช่วยอยู่แล้ว ป่วยตายเป็นโรคชราก็ว่ากันไปก็ไปช่วย แต่สิ่งที่มันแตกต่างไปจากนั้นคืออะไรรู้ไหม ลูกมึงเนี่ย มันหายออกจากบ้าน นะเสียศูนย์ลูกมึงหายออกจากบ้าน ไม่ใช่อยู่ดีลูกมึงตายเลย แล้วที่สำคัญคือน้ำใจ มึงต้องแยกว่าเฮ้ยเขาไปช่วยงานกับน้ำใจของเขาที่ไปช่วยตามหา ตามหาลูกมึงด้วย ในวันที่ลูกมึงหายมึงต้องแยกให้ชัดเจน เออ เด็กหายตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเอ้าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ย เขาช่วยตามหา ถึงทุกวันนี้มึงปากโอ้โหปากแจ๋ว ถึงทุกวันนี้มึงปากแจ๋วมึงปากดี อีสัตว์ มึงปากดีน่ะ กูถามมึงหน่อยดิทำไมแต่ก่อนมึงทำไมแต่ก่อนมึงไม่ได้ มึงไม่แบบทำไมไม่พูดกับพยานแต่ละคนแต่ละคนที่เป็นพยานฝ่ายโจทก์ป่ะอย่านะคะอย่ามาเป็นพยานให้กับหนูนะคะอย่านะคะอย่ามาเป็นพยานให้กับหนูนะคะไม่เอาค่ะไม่เอาฉันไม่เอาพยานค่ะไม่เอาพยานอย่ามาเป็นพยานให้กับหนูนะคะ มึงทำไมไม่พูดคำนี้ว่าตั้งแต่แรก แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน ทำไม มึงมาปากดีตอนเนี้ย ทำไมวันแรกๆมึงไม่พูดล่ะ นี่นะคะอย่ามาหานะคะอย่ามาหาลูกฉันนะคะลูกฉันไหนอย่ามาช่วยฉันอย่ามาช่วยนะคะอย่ามาช่วยห้ามเลยอย่ามาช่วยตามหาลูกฉันนะคะอย่าอย่ามาช่วยนะคะไม่เอาไม่เอาอย่าอย่ามาช่วยลูกฉันนะคะ อย่ามาช่วยตามหาลูกฉันนะคะทำไมมึงไม่แหกปากออกมาพูดแต่วันนั้น ฮะ กูถามมึงหน่อยดิ ห่วย ยานี่เมีย ก่อนความบันเทิงมึงอย่ามาเป็นพยานให้กับกูนะมึงอย่านะมึงอย่านะทำไมมึงไม่พูด ตั้งแต่วันนั้นทำไมมึงไม่พูด พี่น้องเอ๋ย แหมถึงทุกวันนี้ออกมาพูดปากดี มึงออกมาพูดปาก
ทำไมแบบจะมาช่วยฉันนะคะคนนั้นก็ลูกตายคนนี้ก็ลูกตายฉันก็ไปช่วยนะคะ
มันกับปกติหันละ กูอยู่นี่นะตั้งแต่ปีไหนพศไหนตายายอายุเท่าไหร่เจ็ดสิบแปดสิบปีแล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดาคนตายเขาก็ไปช่วย ไม่มีหรอกไม่มีหรอกที่เขาจะมามาทวงถามเอ้ยเคยไปช่วยงาน กี่วันกี่ครั้งกี่รอบน่ะไม่ใช่หรอก จริงๆนะเสียศูนย์ เออ อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เขาเป็นญาติพี่น้องกันอยู่ในสายเลือด อืม